ทุกคนค่ะพร้อมที่จะเจอหนุ่มๆหรือยังจ๊ะ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงหน่อยแล้ว
เอ้สวัสดีอีกรอบครับผม
สวัสดีอีกรอบครับ
ทุกคนระวังนะครับอย่าดันเข้ามานะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะจะเบียดกันนะครับผมรบกวนหน่อยนะครับผมอ่ะย้ำอีกรอบหนึ่งแฮชแท็กเราตอนนี้เป็นอันดับที่ที่หนึ่งหรือยัง
มีคนเจ็บนะ
ผมขออีกสักสามโพสต์ไหมแล้วทุกคนก็ลงไหมเอาไหม
อ่าเดี๋ยวเราจะทำเราจะสามโพสต์ให้อ่าเพื่อ
ช่วยกันปั่นแท็ก ใช่ครับแฮชแท็กอะไรนะ อ่าบอสโนอื่นช็อปโปหันครึ่งนะครับมาเดี๋ยวสามโพสต์ก่อนเลยนะเอาเป็นรูปภาพก่อนเลยมา
ตอนนี้ที่สองค่ะ
ที่สองแล้วใช่ไหมนิดเดียว
ที่สองออนอีกออนอีก
ได้ไหม คนละคนละรูป
ให้กันได้ไหมคะ
ได้ไหม มาถ้าพร้อมแล้วไปโพสต์แรกหนึ่งสองสาม ลืมไปไม่มีกระเป๋าให้ล้วง
เอาล้วงกระเป๋านี้ก็ได้นะ
ฮัลโหลฮะ
ให้ยืมกระเป๋าล้วง
โอเคครับผมอ่ะโอเคมาทักทายฝั่งนี้หน่อยดีกว่า ฮัลโหล
นายนายนาย
จ๋า
นาย
ว่า
ลืมอะไรเปล่า
ลืมอะไร
กางเกง
กางเกง
จะหลุดแล้ว
อ๋อ อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษ สวัสดีครับเหนื่อยไหมร้อนไหมร้อนไหม
สวัสดีครับ
โอ้ยไม่ร้อนหน่อยเหรออยากเป็นแฟนให้อ่ะ
โอ้ แล้วทุกคนก็จะตอบว่าร้อน
อ้าว อันนี้ร้อนมากเลยเหรอไม่ร้อนไม่ร้อน เอาเป็นแฟนให้ละกัน
ไหนฝั่งนี้คิดถึงผมไหมครับ คิดถึงเท่าไหร่นะ
คิดถึงไหมคิดถึงไหม
สวัสดีข้างหลังด้วยนะคะ
สวัสดีข้างหลังด้วยนะครับผมสวัสดีครับ เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยหรอก ไม่เหนื่อยวันนี้ไม่เหนื่อย เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม วิ่งในใจเราเหนื่อยไหม
แรงเกินไหนมานั่งคุยมาว่ามาแวะพักตรงนี้หน่อยดีกว่าสวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีครับ
ไม่คุยกัน
โอ้ยอ๋อไม่เห็นไม่เห็น
อ๋อไม่เห็นเหรอ
ยืนดีกว่าไปยืนดีกว่าจะได้เห็นด้วยกันเนาะทุกคนจะได้แบบเก็บภาพ moment น่ารักน่ารักครับอันนี้เหมือนแบบวันนี้สวยไหมวันนี้สวยปะ สวยมาก เฮ้ยจริงเหรอ หล่อด้วย น้องเออโอเค น่ารักน่ารักน่ารักนะ
ใครน่ารัก
อ๋อก็หล่อขอบคุณครับ โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะขอบคุณนะครับผมปากหวานมากนะครับผม
แล้วเขาไม่หล่อ เออ
เอาสิ โอ้ยขอบคุณนะฮะ
อย่าดี
นี่ไหนไหนไหนใครไปช็อปในบิวเทียมแล้วบ้างขอไหนขอเสียงคนช็อปบิวเทียมหน่อยเร็ว
ไหนใครยังไม่ได้ไป
อ่า
ใกล้ๆนี่เองเนี่ยข้างหน้าเนี้ย
นี่ครับผม นี่เดี๋ยวลองเปลี่ยนฝั่งกันบ้างป่ะเอาฝั่งนี้บ้างฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับฝั่งนี้
มา ฮัลโหล
จ๋า
มีที่รักไหมตรงนี้
ครับ
เรามี ความรักดีๆมาฝาก
ไม่บอกหรอก แต่อยากไปนะ อะไรนะ
จริงเปล่า
อ๋อมีที่เดียวที่อยากไปคือในใจหนูไง โอเคป่ะที่เดียวที่พี่อยากไปคือพี่จะไปอยู่ในใจหนูไง นะ
เจ้าชู้มากเลยอ่ะคนเนี้ย
อยากไปอยู่ในใจคนถือป้ายอยู่นะเนี่ย
เออ เจ้าชู้มากเลยอ่ะคนเนี้ย
ไม่เคยเจ้าชู้หรอกเจ้าชู้ไม่เป็น นี่โอ้ยหัวใจก็อยู่ที่คนนี้อ่ะทำไงดีเนี่ยหัวใจก็อยู่ที่คนนี้เหมือนกันเนี่ย หมายถึงว่าทุกคนทุกคนก็มีหัวใจเป็นของตัวเองไงก็เลยว่าอ๋อหัวใจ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 
เฮ้ยแต่ผมไม่มีผมไม่มีหัวใจ
ไม่ไม่มีหัวใจทำไม
เพราะว่าอยู่กับโบโน่ทุกคนเลย
อ๋อ แพรวพราวไม่ไหวเดี๋ยวนี้เขาแพรวพราวมากเลยนะ เนาะ ตั้งแต่หัวหัวสีทองนี่คือแพรวพราวไม่ไหวเลยนะนะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาชอบเรียกผมเดินมาไอหัวทอง
สามตัวที่ขอไปยังไม่ได้เลยเฮ้ยผมยังไม่ฝันเลยสิ เมื่อไหร่จะฝันเหรอ นั่นสินะก็ในฝันก็เจอแต่ทุกคนอยู่ในฝันหมดเลยอ่ะเออ
อะไรนะ เลขสามตัว สองตัว ตายละ <laughs> ผมยังไม่เคยเลย
ครับผม
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอมาเข้าฝันก่อนนะเดี๋ยวจะมาบอก
ผมหากระเป๋าก่อนอ๋อมีอยู่ข้างเดียว
อุ้ยเมื่อเช้าเมื่อเช้าโพสอะไรอ่ะจำไม่เห็นได้เลย เมื่อเช้าโพสอะไรอ๋อ
โพสอะไรนะ
โพสรูปโพสรูปเมื่อเช้า
รูปอะไรอ่ะ นี่นี่นี่โพสรูป คุ้นคุ้นไหม
อะไรนะ
คุ้นคุ้นไหม โอ้ยจริงเหรอ
จ๋า
โอ้ยขอบคุณครับ จ๋า
อ๋อเดี๋ยวนี้โนเป็นแต่เดียวเหรอ สวัสดีข้างหลังด้วยนะครับ เฮ้ยเหมือนเลย
อะไร
เหมือนไอ้มดแดงมีข้าวเพิ่มโตด้วย
อ๋อ อะไรดึงใช่ไหมอ่าไม่เอาไม่เอาไม่ให้ดึงหรอก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้ชัยกมลเดี๋ยวก่อน
เออทำไมเอาไมค์คุณนทร
ชัยกมลเดี๋ยวก่อน อาชกม
อ่า อาจ๋าเอ้ยเมื่อกี้เรียกใครนะ เบบจ๋าเบบจ๋า
จ๋า ไหนใครเบฟเบฟอยู่ไหนคะ
โอ้ชอตี้ ชอตี้ I love you จะครับว่าไงครับ
ไหนมีเบฟผมไหมตรงนี้มี ไหนขอไหนขอดูเบฟหน่อย อุ้ยเบฟเยอะ ชูก้าชูก้ารูนรอยยิ้มของพวกเธอน่ะให้ฉันได้ไหม นี้
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งทำไมโวโน่น่ารักแบบนี้อ่ะ เอออย่าน่ารักได้ไหมครับใจผมมันละลายละ
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมีกระดิ่งกี่อัน
ห้าอัน
อ่าไม่รู้ ได้ไหมช็อตเก่งไหมอ๋อช็อตเก่ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมีที่รักกี่คน
ถ้ายังมีที่รักหลายคนมีแค่คนเดียวสิเนาะถูกไหมที่รักอ่ะ
ก็ใช่ไหมโบโน่ทุกคนเป็นที่รักของผมอ่ะ
เออ อ่า อะไรนะ อะไรขิงอะไรทำหน้าขิงอะไรอยากขิงเชอร์กมอเหรอเอามาสิ ไหนทำหน้าขิงนะ ถ่ายรูปกันอะไรนะ นะโอ้ยทำไมน่ารักอ่ะ
น่ารักหรือเปล่า
โอ้ย เนี่ยเราก็ยิงอย่างเดียวเลยพูนหมดแล้วเนี่ย มาถ่ายรูปกัน อะไรนะ
อะไร
บอส พี่บอสครับ ข้างล่างปวดคอแล้วครับ ข้างล่างปวดคอ ปวดคอ เงยเยอะ เออปวดคอ
บ้าจริง ผมพูดแทนทุกคนให้ อุ๊ยชอกมบ้าจริง
ทำไมเหรอ ทำไม ทำไมเหรอ
เปล่าเปล่าเปล่า
กางเกงสีแดงเชียวแล้ววันเนี้ย
บอสปวดคอแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมทำท่าปวดเอวให้แล้ว
เอาเฮ้ยเฮ้ยปวดเอวไหนปวดเอวหน่อยปวดเอวดิอ๋อ เฮ้ยผมก็ปวดเอวเหมือนกันนะ
แต่เมื่อเช้าอะผมตื่นขึ้นมาแล้วผมปวดเอวมากเลยผมไม่รู้ทำไม แบบตื่นขึ้นมาแล้วก็แบบ
ทำไม
ไม่รู้
อ๋อเพราะว่า
เพราะว่า
แบกความน่ารักของทุกคนเอาไว้เยอะเกินไปไงเออ ช่วงนี้ ร้องเพลงนะ เออผมจะร้องเพลงตามเขาเลยนะ
ลองเลยลองเลยลองเลย
มันร้องไงนะ
เฮ้ยแต่เพลงโปรดผมเลยนะฝั่งนู้นนะเดี๋ยวผมจะเดินไปดูมั่ง
จ๋า
นะ กดกระดุมได้ไหม ผมเปิดโดเนทกระดุมให้บอสครับผม
จริงเหรอ รักนะ
ผมรู้สึกว่าชกม
ทำไม
กระดุมน้อยมากเลย
มันได้ดู มันก็มันก็ไม่เห็นอะไรสักหน่อยกระดุมมันไม่มีแล้วอย่าดึงเดี๋ยวมันขาดอีก
แหมจะปลดขนาดนั้นก็ถอดไปเลยสิ
เอาถอดได้เหรอ
ไม่ไม่พูดเล่นพูดเล่น
ล้อเล่นล้อเล่นนะล้อเล่นเมื่อกี้เป็นการแสดงเฉย
จ๋า มีคนอีก หนีแล้วใครใครนะ ใครใครหนีพวกผมไปไหนอ่ะ ใคร หนีผมหมอ
หมาหมีครับจะหนีแล้วหรอ
ไม่รักแล้วหรอ
เดี๋ยวต้องแบบต้อง ต้องแบบไม่รู้จะทำไงสงสัยต้องกลับไปผมยาวแล้วจะได้มัดใจเธอได้
ให้ยืมผมเอาเปล่า ให้ยืมผมเอาเปล่า
อ่ะ
ให้ยืมผม
อ่ะขอยืมหน่อยละกัน
ยืมผมเหรอ
ไม่รู้เลยว่าจะไปยังไง ยืมผมเหรอ
ให้เลือกให้เลือกว่าจะยืมผมหรือยืมผม
อ่ะ อ่ะยืมยืมอะไรนะ
ยืมผมหรือยืมผม
รู้แล้วมีอยู่อย่างหนึ่งที่อยากยืม นายนายนาย
ยืมมันยืมตังค์แน่เลยนะ
นายนาย เอาขอยืมได้เปล่า
ยืมอะไรอ่ะ
เดี๋ยว เราให้ดอก
ประโยคมันคุ้นๆนะ
อืม ได้ไหมมุกไม่ได้เหรอเอออะไรอะไรของวันนี้ไม่ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยมาเนาะใช่ไหม จ๋า
ขอกล้องนี้หน่อย
อ่า
เกินยังไม่ได้เลย
เร็วๆนี้เดี๋ยวเรา
รักเหมือนกันนะ
เดี๋ยวเราก็จะเอิ้นเอิ้นเดี๋ยวเราจะไปมีที่ต่างประเทศแล้วเนาะ
ใช
ใช่ไหมในสิ้น่เดือนนี้นะครับผมก็ จะ ขอกำลังใจทุกคนหน่อยได้ไหมครับ สู้ๆเหมือนกันนะครับผม
ชิกาลู
อ๋อขอท่านี้ขอท่านี้เออ ได้ไหม
ขอกำลังใจหน่อย
ขอบคุณครั บเป็นกำลังใจให้เหมือนกันนะเอาไป
มาพี่บอส พี่บอส
เล่นใหญ่เล่นใหญ่ ให้เหมือนกัน
ขอบคุณนะครับโอเค ปุ๊บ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 ได้ไหม
ไม่เอาไม่โกรธพี่เชอร์
อ๋อยินดีอย่างนี้เลยนะพี่เชยอย่าเพิ่งขึ้นมา ได้โปรดชูก้าชูก้ารูน
พี่เชอร์ขึ้นมาแปลว่า
ชูก้าชูก้ารูนพี่เชยขออีกหนึ่งนาทีได้ไหม อ่า
เรา Sugar Sugar Rune ขออีกสักนาทีหนึ่งเพราะเรายังไม่หายคิดถึงทุกคนเลยอะ
โอเคครับผม เออจริงๆ เราเพิ่งเจอกันเมื่อวานใช่ป่ะ แต่ก็คิดถึงอีกแล้วอ่ะ
ใช่ไหม
เอออยากเจอทุกคนทุกๆวันเลยอยากเป็นกำลังใจดีๆ ให้ทุกวันเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มาหาวันนี้นะ โอเค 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 เดี๋ยวเราขอถ่าย ถ่ายเป็นรูปใช่ไหมครับ
ถ่ายรูปกัน
โอเคทุกคนถ่ายรูปกัน
มา
คลิป เป็นคลิปแล้วกัน เป็นรูปมันไม่มีเสียง เป็นคลิปเนี่ย ได้ยินคำว่ารักไง อ่า มา เอาจากฝั่งนี้ก่อนนะครับผม วิดีโอ โอเค
Let's take a video.